안녕ทุกคนวันนี้มีอะไรจะมาอวด พวกแกจะหาว่าฉันขี้อวดจะว่าฉันขี้อวดก็ได้เพราะว่านะจุดๆนี้ก็คืออยากอวดมากเพิ่งเห็นเมื่อวานมัวแต่เป็นแบบมนุษย์แม่บ้านไงแกเมื่อวานก็คือปัดกวาดเช็ดถูเป็นอีชอยไปเลยแกเพิ่งเห็นก็คือฉันนั้นได้ขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในวิดีโอ vlog ของแบมแบม ไปเป็นส่วนหนึ่งใน vlog ของน้องแบมแกในช่อง YouTube ของน้องแบมซึ่งแบบ นี่เป็นแบบ แกเข้าใจป่ะว่าแบบทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่คืออีฉันก็คือแบบอ้าว ฉันได้ไปเป็นส่วนหนึ่งใน vlog ของน้องแบมแหละแกคือแบบฉันแบบ ดีใจมาก แบมแบม vlog แกแบมแบม vlog ฉันอยู่ในแบมแบม vlog ด้วย แก อันนี้งานวันแถลงข่าวแบมแบม First World Tour Area 52 in Bangkok แก แล้วก็คือยังมีอากาเซ่อีกมากมายเลยที่อยู่ใน vlog น้องแบมวันนั้นที่ประเทศไทยพวกแกก็ลองไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube แบมแบมนะแกมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วแกใกล้แล้ว ฉัน อยู่ใน vlog ของน้องแบม ใน YouTube ของน้องแบม
ยังไง World Tour นี้ผมทัวร์ถึงปีหน้า น่าจะทัวร์ถึงประมาณกลางปีหน้าเลยครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอีกหลายประเทศไปเลยครับ
คือความอิ่มอกอิ่มใจนั้นแกเข้าใจปะ feel แบบมันอิ่มความสุขจะล้นออกปากอยู่ละนอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกทางหูคือเรื่องจริงแกก็แบบมีความสุขมากแก มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลยนะเว้ยถึงทุกคนอาจจะมองว่ามันไร้สาระที่แบบมาพูดมันแบบอวดหรืออะไรแต่คือฉันยอมรับว่าฉันอวดเพราะฉันอยากอวดมากแกมันครั้งหนึ่งในชีวิตที่ฉันได้ไปอยู่ใน vlog ของศิลปินไอดอลหรือว่าแบบที่เรารักที่เราติดตามเขามาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วแต่ในสายตาเราเราก็ยังมองว่าเขาเป็นไอต้าสามขวบของเราแก คือดีใจมากเลยแล้วก็ตื่นเต้นมากเนี่ยพรุ่งนี้จะเดินทางไปกรุงเทพแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวไปเกาหลีตื่นเต้นมากแล้วนะแบบมันใกล้วันคอนที่เกาหลีเข้ามาทุกทีแล้วด้วยแล้วตอนนี้ก็คือแบบเตรียมตัวคือการจัดกระเป๋าของดิฉันนั้นก็คือจัดเข้าจัดออกจัดเข้าจัดออกทุกคนใครเป็นบ้างคนที่จะไปเกาหลีใครเป็นบ้างเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกโอ้ย feel แบบโอ้แต่งตัวไม่เป็นเลยทีเดียว ยังไงก็ทุกคนเดี๋ยวใหม่ก็จะพยายามถ่ายคลิป vlog ที่เกาหลีมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะถ้าใครอยากชมบรรยากาศที่เกาหลีคอนที่เกาหลีนะคะแบมแบม First World Tour Area 52 in Korea หรือว่าที่เกาหลีนะคะก็สามารถติดตามช่องใหม่ไว้ได้นะคะเพราะว่าอาจจะบางทีไปถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวใหม่อาจจะไลฟ์ให้ทุกคนชมบรรยากาศหน้างานอะไรใดๆแต่คือภายในคอนเสิร์ตก็คือไม่สามารถไลฟ์ได้อยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้แต่ว่าบรรยากาศนอกงานใดๆก็คืออาจจะมีการไลฟ์ให้ทุกคนได้ชมกันนะยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนแก ฉันได้อยู่ใน vlog ของแบมแบมแล้วลูก